อะไรจะโหดขนาดนี้ โอ้ยเราเจอลิงคุครับ ลิงคุ โอ้ศพทหารมีมากมาย ผมกับเพื่อนไปตะลุยฆ่ามัน รัก โอ้ยเพื่อนผมแย่งผมฆ่าหมดเลย เพื่อตายสองคนตายคู่ครับเพื่อนผมกับผมตายไม่ได้มันกับตายกับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังบุกขึ้นไปบนอาคารนะครับ ขอบอกแน่หน่อยครับ stream ครั้งนี้ผมจะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกดปิดนะครับ กดปิด ที่อัดเสียงนะครับ เพราะว่าผมขอพักมั่งครับ เพราะมันต้องใช้เวลาในลง YouTube นานนานนาน โอ้ยโอ้ย มาข้างบนครับ คือไม่ทันได้ตัดคอมันโดนยิงตายซะก่อนนะครับ ติดโอ้ ทีมเราชนะครับ ฮีโร่ก็คือก็ SSR นะครับ ของผมเล่นอีกตาเดียวนะครับ ขออนุญาตบอกเพื่อนนะครับ การเล่นอีกตาเดียวนะ เดี๋ยวจะ เพราะว่าพลังงานเหลือน้อยแล้ว โอเค กดแล้ว ไปเลยนะครับ อ่ะฮะ อาจจะมา โอเค ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงรบกวนเลยครับ เพราะว่าผมอยู่บ้านคนเดียวผมเหงาเหงาเหงากลัวกลัว โอ้ หมาเฝ้าบ้านครับ ขออนุญาตตอบเพื่อนครับ โอเค เดี๋ยว ไลน์มาตอบเอง ครับ ตอนนี้เรากำลังรอผู้เล่นอยู่นะครับ ผมก็เป็นเรดเดอร์ หน่วยพิเศษจะเป็นใครครับ เพื่อนผมต้องเป็นคนสังเกตการณ์และผมจะได้สู้กับใครเนี่ย ผม อึ้งแล้วก็เงอไปเลยนะครับ กำลังรอศัตรูครับ ครับครับครับ เรายังไม่เจอศัตรูนะครับ ถ้าเรายังไม่เจอศัตรู นานขนาดนี้เราอาจจะออกนะครับ อาจจะออก เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ไม่มีครับ ออกกันเลย ออกกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะปิด วิดีโอนะครับ ผมต้องไปพักนะครับ โห มีคนชื่อมิคุจริงๆด้วยครับ ผมเพิ่งเคยเห็นคนชื่อประหลาดขนาดนี้ ไม่ครับ ผมแปลงชื่อไกด์คนนั้นเป็นมิควายกับต่างหากนะครับ ส่วนน้องของเพื่อนผมแปลงมาเป็นมิคุ ชวนแล้วครับ ชวนแล้วครับ นี่ชวนอยู่ เดี๋ยวชวนใหม่นะครับ เดี๋ยวชวนใหม่นะครับ เราได้ทำการชวนใหม่แล้วครับ รอสักครู่นะครับ ขออภัยนะครับ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของน้องเพื่อนผมครับ มันไม่ขึ้นหรอครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเป็นคนตั้งเกมครับ เดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอการอย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งออกนะ แป๊บนึงครับ ผมกำลังเข้าร่วมกับเพื่อน อ๋อ เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนผมชวนมาก่อนนะครับ นี่ครับ ลองแอดมาดูนะครับ หน่วยกองทหาร SS นะครับ ลองแอดมาดูครับ ปืนผมไม่ค่อยโหดนะครับ มี หมดทุกระดับเลยนะครับ มา ทีนี้เราก็รอ เกมเริ่มนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ด่านนี้ผมแบบว่า ชอบมาก ชอบมาก ก็ด่านเดิมนะครับ แต่ผม ชอบอ่ะ ตอนนี้ผมต้องเป็นสังเกตการณ์ เดี๋ยวผมสังเกตการณ์ไปก่อนนะครับ ผมได้เริ่มครับ ผมมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าใครจะชนะ ตามเพื่อนผมไปก่อนนะครับ เราไปตะลุยแล้วครับ เรามีเพื่อนอีกคนนึงมา โอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็โหดไม่แพ้กัน นี่ผมเลื่อนรถเพราะว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ทราบ อาจจะโดนสะเก็ดระเบิดจากศัตรู โอ้ ผมเห็นแล้วมันอยู่ด้านบนนี่เอง ไอ้ศัตรู ผมต้องหนีก่อนนะครับ หนีก่อน กลัว กลัว ซ่อนนะครับ ซ่อน ซ่อน จะพยายามอยู่ข้างบนมาก ว่าศัตรูอาจจะมา พบเจอเราได้ ใช้หมอกบังครับ เพื่อต้องเน้นแบบว่าบังไม่ให้มันมองไม่เห็นแล้วก็ ส่องเลยครับส่องไกลครับ เพราะเน้นหมอก ป่าเราไม่ได้ใช้สไนป์ นะครับเราเล็งค่อยๆใช้ความมืดนะครับ กับใช้เพื่อนอาศัยเพื่อนนะครับ ในการบังตัวเองจากศัตรู โอ้โห ดันโดนปืนยิงตายก่อนครับ แต่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ค่า3รวด3คิวรวดเลยครับ นี้เราก็ปล่อยโดนไปก่อน โอ้ยผมเผลอฆ่าตัวตายครับมองไม่เห็น ศัตรู ตายเองซะเลย นะครับเราย้ำอีกทีนะครับว่าผมจะเล่นตานี้ตาหนึ่ง อุ้ยเราเจอปืนโปครับก็แบบนี้ก็สวยสิครับขโมยมาเลย โอ้โหปืนโปเลยอ่อนชะมัดเลยครับ ลูกนี้ผมไม่ใช้ดีกว่า นึกว่าจะเก่งครับคงอัปเกรดยังไม่เต็มแม็กนี่เอง โอ้ผมเห็นแล้วครับ อาศัยเงาจากใต้ดินนะครับ จะมองเห็นศัตรูจากด้านบน โอ้เพื่อน โอเค ครับเราก็เล่นไปก่อนนะครับพอดีเพื่อนผมหลุดออกจากเกม เราก็เล่นไปก่อนเลยครับ น่า เถื่อนมากเลยอ่ะไอ้นี่นี่ครับ ผมยิงเลย โอ้อ๋อเฮลิคอปเตอร์ครับนึกว่าตัวคน นะเดี๋ยวเราก็บุกเข้าไปที่ฐานมันโอ้ยมีคนไปบุกครับขอยิงก่อนนะครับ เพื่อ ยาก โอ้โห สังหารได้แค่4ตาย4โอ้โห ผมอยากเป็นที่หนึ่งในทีมครับก็ต้องกล้าที่จะฆ่าพวกเขา ไร้ความปราณีนะครับ ไม่เห็นเงาครับมันอยู่ด้านหลัง เถื่อนมากเลยครับไอ้นี่นี่เดี๋ยวผม ต้องไปเก็บมันซะแล้ว บุกไปเป็นทีมครับ ยิงมาจากด้านบนจะช่วยได้ดีแล้วก็ขว้างระเบิดไปเลย โอ้โห ฆ่าได้แค่คนเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง เราจะสู้ครับ สู้จนตัวตาย เอาไม่ตายหรอก สู้แบบว่า สู้จนถึงที่สุดนะครับ ปล่อยเครื่องบินสอดแนมไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ เกือบโดนกับระเบิดเลย เอ้า เมื่อกี้เกือบโดนแล้วทำไมอยู่ดีโดนเองครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ เกมมันอาจจะบั๊ก โอ้โห โดนยิงสวนกลับตอนหลังครับ ไม่ได้ทันระวังครับ โดนยิง แบบเละเลยครับ เดี๋ยวเราต้อง ไปลุยเองซะแล้ว โอ้ เราเจอ sniper โอ้โห ยิงไม่ทันครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ต้องซุ่มยิง คนนี้ครับ จัดการเรียบร้อยครับ ย่อตัวลง ยิง sniper ครับ เราก็ต้องไปแอบในนี้ครับ